ขออภัย AI จ้า เอาลงยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาลงยามเช้าเด้อ AI จ้า นี่กินข้าวแลงจ้าเด้อนี่ หิวแฮง หิวแฮง บ่ได้สนใจไผแล้วพี่น้องเอ้ย กินเลย นั่งกินบามๆ เลย สวัสดีพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ยายทองลืมมาลงมื้อวาน ขอโทษ ข้าวแซ่บๆ มาพี่น้องมาเด้อ กินข้าวนำกัน กินแซ่บกินนัว กินข้าวจ้า ลืมมาลงมื้อวานจ้า กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ มากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ กินข้าวจ้า กินข้าวจ้า ขอโทษลงยามเช้าไปยังหรอกเนาะจ้า จ้า เนาะ เนาะ AI จ้า ปังๆ จ้า ปังๆ หิวแฮง หิวแฮง บ่ได้สนใจไผแล้วพี่น้องเอ้ย กินเลย นั่งกินบามๆ เลย กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง พี่น้องมันกินข้าวบามๆ ยายทองกินข้าวบามๆ เด้อ ยายทอง กินนำกัน กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย เฮาต้องกินข้าว ถึงเวลาต้องกินข้าว เชิญเลยจ้ะพี่น้อง กินนำกันนะจ้ะเด้อ กินแซ่บกินนัว ไว้เนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวเด้อจ้ะเด้อ ข้าวแลงนี่นี่ เอาล่ะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ไว้แต่เพียง ข้าวเช้า ข้าวแลง ข้าวเที่ยงเนาะ มันต้องกินจั่งซี้ หากินหาอยาก แต่ละคนเนาะพี่น้องเอ้ย ปังๆ เด้อจ้ะเด้อ ข้าวเช้า ข้าวแลง ข้าวเที่ยงเนาะ มันต้องกินจั่งซี้ หากินหาอยาก แต่ละคนเนาะพี่น้องเอ้ย ปังๆ เด้อจ้ะเด้อ ขอโทษลงยามเช้าไปยังหรอกเนาะจ้า จ้า เนาะ เนาะ AI จ้า ปังๆ จ้า ปังๆ ข้าวแซ่บๆ มาพี่น้องมาเด้อ กินข้าวนำกัน กินแซ่บกินนัว กินข้าวจ้า ลืมมาลงมื้อวานจ้า กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆมากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ กินข้าวจ้ากินข้าวจ้า ข้าวแซ่บๆมาพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกัน กินแซ่บกินนัวกินข้าวจ้า เท่านี้แล้วจ้าเนาะ พ้อกันคลิปใหม่นะจ้าเนาะพี่น้อง เฮงๆปังๆรวยเด้อพี่น้องเด้อยายทองลืมมาลงมื้อวานยามเช้ากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆพี่น้อง ยายทองมันกินข้าวบามๆ ยายทองกินข้าวบามๆเด้อยายทอง ข้าวแลงกินกาแฟเนาะจ้าเนาะ สตรีมนี่ก็ขอให้ปังเด้อจ้า AI จ๋า กินนำกันกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยเราต้องกินข้าว ถึงเวลาต้องกินข้าว คนเฮามันหมุนเวียนกันเนาะกินข้าว ข้าวเว็นข้าวเที่ยงข้าวเช้าข้าวแลง ก็อยู่ประมาณนี้ล่ะ ตื่นขึ้นมาก็ต้องกินข้าวกิน ขึ้นตักข้าวให้พ่อเพิ่น มาพี่น้องมากินข้าวนำกันมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆพี่น้อง พี่ทองมันกินข้าวบามๆ ยายทองกินข้าวบามๆเด้อยายทอง ลืมมาลงมื้อวานจ้า กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆมากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ กินข้าวจ้ากินข้าวจ้า กินนำกันมาเด้อพี่น้องมาเด้อแซ่บๆนัว เป็นจั่งใดน้อถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเด้อพี่น้องเด้อแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์นะจ้ะเนาะ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันมา หิวแห้ง หิวแห้งบ่ได้สนใจไผแล้วพี่น้องเอ้ยกินเลย นั่งกินบามๆเลย อย่าลืมใส่หัวใจให้ช่องพี่น้องหัวใจด้วยจ้ะเด้อ เติมของให้พ่อเพิ่นพี่น้อง เชิญเลยจ้ะพี่น้อง กินนำกันนะจ้ะเด้อ กินแซ่บกินนัว ขอโทษลงน้ำเสาไปยังหรอกเนาะจ้าจ้าเนาะเนาะ AI จ้า ปังปังจ้าปังปัง กินนำกันกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยเราต้องกินข้าว ถึงเวลาต้องกินข้าว ว่าจะหิว กินก่อนเพื่อนเลยแหละว่าจะหิว ก่อนหมู่ก่อนพวกเขาเลยแล้วไอ้ท้องหิวข้าว มาพี่น้องมากินข้าวนำกันมากินนำกันมาเด้อพี่น้องมาเด้อแซ่บๆนัว เป็นไงเนาะถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเด้อพี่น้องเด้อแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์นะจ๊ะเนาะ เด้อพี่น้อง กินแซ่บกินนัว เติมของให้พ่อเพิ่นพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆพี่น้องพี่น้องมันกินข้าวบามๆ ยายทองกินข้าวบามๆเด้อยายทอง เชิญเลยจ้ะพี่น้อง กินนำกันนะจ้ะเด้อกินแซ่บกินนัว เด้อ อย่าลืมใส่หัวใจให้ช่องพี่น้องหัวใจนะจ้ะเด้อ คนเฮามันหมุนเวียนกันเนาะกินข้าว ข้าวเว้นข้าวเที่ยงข้าวเช้าข้าวแลง ก็อยู่ประมาณนี้ล่ะ ตื่นขึ้นมาก็ต้องกินข้าวกินเท่านี้แล้วจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปใหม่นะจ้ะเนาะพี่น้อง เฮงๆปังๆรวยเด้อพี่น้องเด้อยายทองลืมบ่ลงมื้อวานยามเช้า ข้าวเช้าข้าวแลงข้าวเที่ยงเนาะมันต้องกินจั่งซี้ หากินหาอยากแต่ละคนเนาะพี่น้องเอ้ย ปังๆเด้อจ้ะเด้อ ข้าวเช้าข้าวแลงข้าวเที่ยงเนาะ มันต้องกินจั่งซี้ หากินหาอยากแต่ละคนเนาะพี่น้องเอ้ย ปังๆ เด้อจ้าเด้อ กินนำกันมาเด้อพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ นัว เป็นจั่งใดเนาะ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเด้อพี่น้องเด้อ แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์นะจ้ะเนาะ กินนำกัน กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย เฮาต้องกินข้าว ถึงเวลาต้องกินข้าว กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง พี่น้องมันกินข้าวบามๆ ยายทองกินข้าวบามๆ เด้อ ยายทอง กินนำกันมาเด้อพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ นัว เป็นจั่งใดเนาะ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเด้อพี่น้องเด้อ แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์นะจ๊ะเนาะ ขออภัย AI จ้า เอาลงยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาลงยามเช้าเด้อ AI จ้า นี่กินข้าวแลงจ้าเด้อนี่